สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ นางฟ้าทุบราคาค่ะ และในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลส่งมอบความสุขและก็ส่งมอบของขวัญค่ะ วันที่ 25 ที่จะถึงนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ นางฟ้าเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะกำลังมองหาของฝากของขวัญอยู่กันเป็นแน่นอนค่ะ นางฟ้ามีสินค้ามาแนะนำให้นะคะ และนี่ก็คือ ไฟฉายค่ะ เป็นไฟฉายแคมปิ้งนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ไฟฉายแคมปิ้งตัวนี้นะคะ นี่เทียบกับ นี่เลยนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 22 เซนติเมตรนะคะ เขาให้แสงสว่างมากๆเลยนะคะ สามารถปรับโหมดได้ถึง 3 ระดับค่ะ โหมดแรกนะคะจะเป็นโหมดที่เราใช้โหมด High ค่ะ หากว่าเราใช้โหมด High แสงสว่างตัวนี้จะอยู่ได้ถึง 4 ชั่วโมงกันเลยนะคะ แล้วก็โหมดที่ 2 นะคะ จะเป็นโหมด Medium ค่ะสำหรับโหมด Medium นะคะ จะใช้งานได้ถึง 8 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็โหมดที่ 3 นะคะ จะเป็นโหมด Low ค่ะ ท่านผู้ชม โหมด Low ตัวนี้นะคะ ใช้งานนานสูงสุดได้ถึง 5 วันกันเลยค่ะ เล็กกระทัดรัดนะคะ แต่ว่ามีคุณภาพมากๆเลย แล้วก็เหมาะมากๆค่ะ จะเป็นไปในที่สว่างนะคะ ที่เราเดินไปพกพาไปไหนสะดวกนะคะ และที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปกตินะคะที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนเนี่ยเขาจำหน่ายอยู่ที่ชิ้นละ 450 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พิเศษมากๆค่ะในรายการนางฟ้าทุบราคาเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะลดราคาให้กับท่านผู้ชมค่ะ จาก 450 บาทนะคะ ทุบราคาให้เลยค่ะเหลือเพียง 299 บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ จะเป็นโชคต่อที่ 2 ค่ะ ท่านผู้ชมรับไปอีก 1 ชิ้นเลยค่ะ จะเป็นซื้อ 1 แถม 1 นะคะ จากราคาปกติ 450 บาท พิเศษลดราคาให้เหลือเพียง 299 บาท แล้วก็แถมอีก 1 ชิ้นนะคะ ราคาโปรโมชั่นนี้นะคะ นางฟ้า จะมีราคาให้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมรีบมาซื้อกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นของฝากของขวัญในช่วงเทศกาลนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของนางฟ้าก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับนางฟ้าด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์หน้านางฟ้าจะมีสินค้าอะไรมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบาย สวัสดีค่ะ